และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream สองที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
กูเล่นปืนได้ด่านนี้โอเค ข้ออกหักทำให้ผอมเรื่องจริงไหมแล้วแต่คนนะ บางคนอกหักนอนไม่ได้บางคนอกหักกินไม่ได้บางคนอกหักแดกยับ บางคนอกหักนอนยับแล้วแต่คนน่ะพี่ว่า อืม โอเคแล้วกัน เดี๋ยวพิสูจน์ มันแล้วแต่ว่าเราแบบ ความรู้สึกเรามากกว่าปะ อย่างพี่คือไปห้าโลอ่ะรู้แค่นี้ <laughs> กูคือไปห้าโลก่อนเลยรู้แค่นี้อืม กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยกูอ่ะถ้ากูอ่ะนะ อืมห้าโลไปเลยอย่างต่ำ มีแน่นอนห้าโล ไปไหนวะไอ้สัตว์ หายดีแล้วเหรอหายดีแล้วเหรออะไร ไม่ใช่รอบรอบนี้มันไม่ได้อกหักน้องมันดีวะ รอบแบบ รอบที่เห็นรอบนั้นมันไม่ใช่ เอ่อมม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  อุ้ยโดนอ๋อโดนอ๋อคืออะไรเขาลดน้ำหนักห้าโลในหนึ่งเดือนเหรอไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่งเดือน คอเด็ด แกใช่ไหมที่ปั่นไฟอยู่น่ะ ล่วงนะ อืมก็ยากว่ะอ้าวเลยอ่ะ อุ้ย ไม่โดน เล็งนานไปหน่อยน่าจะยิงเลย พับ ไม่พับว่ะ ไม่พับก็มานี่เลย แบรนด์ฮิวที่รองเท้าคู่ก็ไม่แปลก ก็ไม่แปลกอยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดว่ะทุกคน <laughs> อยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดแบบ ปีกตุ๋นอะไรอย่างเงี้ย หิวเลยว่ะ ไม่โดด เย็ดเคย่อหลบ ได้เมนูได้เมนูพรุ่งนี้แล้วเหรอหน้าพิซซ่าที่พี่ชอบหน้าอะไร ขอ top สาม ของอันไหนอะพิซซ่าคอมพานีเหรอหรือว่าของที่ไหนคอมพานีชอบ ซีฟู้ดค็อกเทล เมื่อก่อนชอบต้มยำกุ้งเดี๋ยวนี้ชอบซีฟู้ดค็อกเทลละ แล้วก็ลองมากับต้มยำกุ้ง มีแค่สองนี่แหละไม่มีอะกูแดกแค่นี้ อืมดราม่าดราม่าอะไรอะ ทำไมเอี้ยนไม่อร่อยอ่ะทำไมเอี้ยนไม่อร่อย มันก็ไม่ได้ไม่อร่อยหรอกก็กินได้อะแต่ไม่ได้ชอบไง get ปะ คืออะไรที่กูไม่ได้ชอบอะอะไรที่บอกว่าเฉยๆอะมันเอออันคือพิซซ่ากูก็กินได้หมดทุกหน้าแหละอาจจะแค่เฉยๆ เออแต่ถ้าเกิดถามอันที่ชอบก็จะตอบอันที่ชอบไง อันที่ไม่ได้บอกไม่ได้ไม่ชอบแต่หมายถึงแบบมันอาจจะแค่แบบ ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น เก็ตไหม อุ้ยเหี้ยยิงช้าไปนิดนึง ขอบคุณซ้ำที่สามหกครับพี่เอมี่สวัสดีครับ หมดยังอ่ะเพื่อน หมดยัง ซื้อของในหกหกจนหมดตัวซื้ออะไรบ้างน้องทราย คนเล่นไม่อะไรแชทจะมวยกันอย่างเดียว มีคนกวักมือกับย่อ แล้วคนดูทะเลาะกันเอง อ๋อ ซื้อเจลหล่อลื่น โอ้โห น้องทราย จบแล้ว จบแล้ว อย่างนี้คือจบแล้วน้องทราย ของมันจำเป็นเหรอ ของมันจำเป็นเหรอน้องทราย น้องทรายของมันจำเป็นเหรอ แฮกเกอร์ เอ้า ไอติง เอ้า ไอติง ไอติงว่ะ <laughs> เอาเย็ดแน่นี่กูนั่งเล่นชิวๆเลยกูเอนหลังด้วย ไอติงว่ะ อินโดนีเซียว่ะ saw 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 all people at where <laughs> But he had grim. I don't know that's true. You can come and check replay. ไลฟ์ย้อนหลังดูได้เฉพาะ member ครับ มึงว่ามันจะเข้ามาดูปะน้องๆ